และในชาติปัจจุบันจงดลบันดาลให้สิ่งที่ข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐานนี้สำเร็จผลด้วยเถิด
เงย เอ๊ะ อะไรอ่ะ งงไวแดง
เออนั่นสีดำท่าทางแปลก
ท่านสมีรามขอรับเอาเท้าราน้ำทำไมขอรับ
อย่างนี้เขาเรียกว่ามือไม่พายแต่เอาเท้าราน้ำนะครับ
อาตมาเหยียบเพื่อให้โยมทั้งสองได้ดื่มน้ำทะเลจืดกันนะสิ
จะบ้าหรือครับท่านสมีราม นี่มันน้ำเค็มชัดๆนะครับ
จะให้พวกเราดื่มน้ำเค็มทำไมบ้ากระบอแล้วท่านสมีราม
มันไม่ได้เค็มอย่างที่โยมทั้งสองคิดดอกไม่เชื่อโยมทั้งสองก็ลองดื่มดูสิอาตมาเป็นพระจะพูดเท็จได้อย่างไรกัน
ได้กระผมจะลองเชื่อทำตามที่ท่านสมีรามบอกดูสักครั้ง
แม้ว่ายดำเค็มปีเลยท่า
ชื่นใจจัง
ไหนขอชิมมาสิ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย น้ำเค็มกลายเป็นน้ำจืด น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก
งั้นเอาอย่างนี้เราต้องใส่กระบอกกลับไปเป็นหลักฐานเพื่อยืนยันกับในหัว
เอาใส่เรือไปด้วยนะโยมพวกโยมจะได้มีน้ำเอาไว้ดื่มกินจนกระทั่งเดินทางถึงเมืองกรุงศรีอยุธยาภายหลังจากที่นายอินเจ้าของเรือสำเภาและลูกเรือได้ดื่มกินน้ำทะเลแล้ว ต่างก็พากันก้มลงกราบขอขมาลาโทษต่อท่านสมีรามราโม อีกทั้งจะได้นำท่านสู่ยังกรุงศรีอยุธยาโดยพักจำพรรษาอยู่ณวัดแคหรือวัดราชานุวาสนอกกำแพงเมืองนั่นเอง ล่วงเข้าปีพุทธศักราช 2149 พระเจ้าวัตคามินีกษัตริย์แห่งลังกาได้มีพระราชสารมายังพระเจ้ากรุงสยามท้าทายให้กระทำธรรมยุทธ์ โดยหวังเอาแผ่นดินสยามเป็นประเทศราช
ถวายบังคมพระพุทธเจ้าข้า
ถวายบังคมพระพุทธเจ้าข้า
ไม่ทราบว่าท่านพราหมณ์ทั้งเจ็ดท่านพวกท่านมีเรื่องอะไรกับข้าหรือจึงได้นำเครื่องราชบรรณาการมาถวายข้ามากมายเช่นนี้
ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าได้นำพระราชสารจากพระเจ้าวัตคามินีแห่งเมืองลังกาพร้อมด้วยเครื่องราชบรรณาการเหล่านี้มาเข้าเฝ้าถวายแก่สมเด็จพระมหาธรรมราชาแห่งเมืองกรุงศรีอยุธยาพระพุทธเจ้าข้า
ข้าฝากขอพระทัยไปยังเจ้าเมืองลังกาด้วยนะ ท่านขุนศรีธนญชัยอ่านสารให้ข้าฟังหน่อยสิ
พระพุทธเจ้าข้า ข้อความในพระราชสารนี้มีว่าเนื่องด้วยข้าพเจ้าพระเจ้าวัตคามินีกษัตริย์แห่งเมืองลังกานั้นมีความปรารถนาดีต่อเมืองกรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างยิ่งข้าพเจ้าจึงไม่ประสงค์จะทำศึกสงครามให้ต้องเสียเลือดเสียเนื้อด้วยกันทั้งสองฝ่าย ข้าพเจ้าจะมีความประสงค์ที่จะกราบบังคมทูลต่อท่านสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระเจ้าแผ่นดินแห่งเมืองกรุงศรีอยุธยาตามตรงให้ทรงทราบว่าข้าพเจ้าขอท้าพนันต่อพระองค์
นี่มันจะมากไปแล้วนะที่กล้ามาท้าพนันกับข้า เจ้าเหนือหัวของพวกท่านต้องการจะพนันอะไรกับข้า ฮะ
ให้พระองค์ทรงเรียบเรียงแปลธรรมจากตัวอักษรทองคำซึ่งมีคำภาษาบาลีตามคัมภีร์พระไตรปิฎกซึ่งมีอยู่ 84,000 พระธรรมขันธ์พระพุทธเจ้าข้า
เสด็จพี่ของเราน่ะ ไม่ใช่พระสงฆ์นะจะเรียบเรียงแปลธรรมได้อย่างไร
ในพระราชสารยังระบุเอาไว้ด้วยว่าพระภิกษุสงฆ์องค์ใดหรือว่าพระองค์จะทรงให้ผู้ใดเป็นผู้เรียบเรียงแปลธรรมก็ได้ให้แล้วเสร็จภายใน7 วันนับตั้งแต่วันที่พระองค์ได้รับพระราชสารนี้ถ้าหากไม่แล้วเสร็จข้าพเจ้าจะถือว่าเมืองกรุงศรีอยุธยาของพระองค์จะตกเป็นประเทศราชของข้าพเจ้าในทันทีขอได้ทรงโปรดพิจารณาด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
มันจะมากเกินไปแล้วคิดจะยึดบ้านยึดเมืองของเราเชียวเหรอ
เจ้าเหนือหัวของพวกท่าน กำลังดูถูกชาวอยุธยาเชียวเหรอ
มิใช่อย่างนั้นดอกพระพุทธเจ้าค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินพระทัยของพระองค์เหนือหัวของข้าพระพุทธเจ้าทรงยินดีจะน้อมรับพระพุทธเจ้าค่ะ
ตกลง ข้ารับคำท้าของเจ้าเมืองลังกาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเลือดเนื้อด้วยกันทั้งสองฝ่าย
พระองค์ทรงตัดสินพระทัยถูกต้องแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
แต่ข้าพระพุทธเจ้าคิดว่า คณะสงฆ์ในเมืองกรุงศรีอยุธยานี้คงจะไม่มีผู้ใดเก่งแล้วพระพุทธเจ้าข้า
นี่ท่านกำลังพูดจาดูถูกบรรดาคณะสงฆ์ของเมืองกรุงศรีอยุธยาว่าไม่มีผู้ใดเก่งเลยอย่างนั้นหรือ
ไม่มีผู้ใดจะกล้าบังอาจดูถูกบรรดาคณะสงฆ์ของท่านดอกท่านโหรา
แต่เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วพวกเราก็จะพยายามให้ถึงที่สุดเพื่อบ้านเมืองของเรา
พวกท่าน จะเปลี่ยนใจยอมแพ้เสียตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้นะ <laughs> ต่อหน้าพระพักตร์องค์เหนือหัวของเรา ท่านกล้าพูดอย่างนี้เชียวหรือ
ศรีธนญชัยรักษามารยาทกับอาคันตุกะของข้าน้อย เอาละข้ามีงานจะให้ท่านกับอามาตย์สิงขอนไปทำ
น้อมรับพระบรมราชโองการ พระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านจงไปเป่าประกาศให้ทั่วหาผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการแปลธรรม หรือว่านักปราชญ์ทั้งในพระนครหลวงกรุงศรีอยุธยาและต่างเมืองเมื่อพบแล้วจงรีบนำตัวมาเรียบเรียงแปลตัวอักษรภาษาบาลีทองคำตามพระคัมภีร์พระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ตามที่เจ้าเมืองลังกาทรงท้าพนันข้า
รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าข้าทรงพระเจริญพระพุทธเจ้าข้า
เราจะทำประการใดดีหนอ เวลาก็ผ่านพ้นไปถึง6 ราตรีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีท่านพระราชาคณะสงฆ์รูปใดจะมีความสามารถเรียบเรียงแปลธรรมจากตัวอักษรทองคำภาษาบาลีเล็กเท่าใบมะขามนั่นตามคัมภีร์พระไตรปิฎกได้สักองค์ ไม่ว่าจะเป็นบรรดาพระภิกษุสงฆ์นักปราชญ์หรือผู้อื่นผู้ใดที่แสดงความจำนงเข้ามาแปลธรรม พอถึงเวลาแปลจริงๆก็ไม่มีผู้ใดจะทำการแปลได้สำเร็จเลยสักราย เห็นทีว่า เมืองกรุงศรีอยุธยาคงเข้าสู่ศึกสงครามอย่างแน่นอน แต่ถ้าเรายอมแพ้เมืองกรุงศรีอยุธยาก็ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของเมืองลังกาตามสัญญาเป็นแน่ เหลืออีกแค่วันเดียวเท่านั้น คงจะไม่ทันการอะไรเสียแล้ว ข้าคงจะได้ขึ้นชื่อว่า เป็นกษัตริย์ที่ปกครองบ้านเมืองให้ได้พบกับความวิบัติ
ก็ถือซะว่าบุญบารมีของเราทั้งสองมีแค่นี้แต่เรายังพอมีความหวังยังมีเวลาอีกหนึ่งวันนะเสด็จพี่
พี่ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ถ้ามีบุญบารมีจริง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องช่วยปกป้องคุ้มครองเมืองกรุงศรีอยุธยาของเราจงบรรทมเถอะเพคะเสด็จพี่ ส่งพระสุบินร้ายหรือเพคะเสด็จพี่
เปล่า พี่สุบินเห็นช้างเผือก มายืนชูงวงเปล่งเสียงร้องดังกังวานไปทั่วทั้งสี่ทิศ
นับว่าเป็นพระสุบินนิมิตที่ดีแล้วเพคะเสด็จพี่
เช้าวันพรุ่ง พี่จะให้โหรหลวงมาทำนายความฝันให้พี่ ได้หรือ
ถึงเรือใหญ่ก็รู้เอง
ไม่น่าเลย ขอให้ดวงวิญญาณของพวกโยมทั้งหมด จงไปสู่สุคติด้วยเถิด อาตมาเองก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองเลย
บ่นอะไรวะไปขึ้นเรือเร็วๆ
เฮ้ยไปสิ
ไปไป
ไป
ไปดิ
เฮ้ยไปยกของมา
ครับ
เร็ว
เร็วแล้ว
<laughs>
แห้ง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  อุ้ยเอาเฮ้ยน้ำข้าวหมดแล้วดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยโชคดีจังเรายังมีชีวิตอยู่โอ้ย
พ่อเอ้ยเซ็งจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ่งก็กินบ้างสิ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยฮะ
เอาก็แบ่งห้าดิแบ่งก็บ้าง
อะไรเนี่ย
แบ่งเอ้ย
ไอ้บ้านี่นี่นะ
โอ้ยโอ้ย
นี่นี่ก็มาแย่งของกูละลุกนี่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 
โอ้ย อ้าว โอ้ยอ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะเว้ย
โอ้ย
โอ้ยบอกแล้วฮะพวกมึงหิวจะต้องแย่งน้ำแย่งข้าวปลากันกินเหมือนหมาหิวเชียวหรือวะ ของมันมีน้อยมันต้องประหยัด
นี่ก็เข้า3 วันแล้วนะครับหัวหน้า ข้าวปลาหมดก็ยังพอทนได้แต่น้ำจืดหมดแล้วถึงตายเลยนะเนี่ย นี่ก็น้ำท่วมเรือ กินได้สักที่ไหนละน้ำเนี่ย
แต่ทำไมเจ้าหัวร้อนเนี่ยมันถึงนั่งเฉยไม่กินไม่ดื่ม มันยังอยู่ได้เลย
มันนั่งนิ่งเป็นหิน ไม่เห็นว่ามันจะมีอาการ หวาดกลัวอย่างพวกเราเลยฮะ
ทำไมหรือไม่หวาดกลัวฮะ จะไม่พูดอะไรออกมาบ้างเลยหรือยังไง
มันไม่ยอมตอบแล้วหัวหน้าอย่างนี้มันต้องสั่งสอน
หยุด มันเป็นตัวประหลาดของอ้ว ทำไมหรือถึงไม่รู้สึกหิวและหวาดกลัว
อาตมารวมจิตทำสมาธิปล่อยร่างกายของเราให้ว่างไม่นึกหิวไม่นึกกลัวสูดลมหายใจเข้าออกเบาๆความหิวความกลัวจะได้ลดน้อยลง
เหลวไหล หัวหน้าอย่าไปหลงกลมันนะ มันจะลอยพวกเราอดน้ำตาย
หัวไม่หลงกลลือหรอก
อาตมาก็ไม่ได้ให้โยมเชื่อลองสูดลมหายใจเข้าว่าพุทธ แล้วปล่อยลมหายใจเข้าออกว่าโธ พุทโธพุทโธ พวกเจ้าโจรสลัดพวกนี้ช่างน่าเวทนาสงสารเป็นยิ่งนักแต่ถ้าเราไม่สั่งสอนไม่กำราบบ้างพวกเขาก็จะได้ใจไม่รู้จักพระไม่รู้จักเจ้ากันเสียบ้างเลยเจ้าโจรพวกนี้แต่ถ้าเราขืนปล่อยให้นานวันไปกว่านี้พวกเขาคงจะหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาเราเป็นแน่พวกเขาเป็นโจรสลัดโดยอาชีพแต่ไม่ได้จงใจหรือเป็นโจรโดยสันดาน ถ้าหากว่าพวกเขาตายเราก็จะมีบาปติดตัวเราไปในชาติภพหน้า เฮ้ยช่างน่าเวทนาแท้ๆ
อ้าวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วดีกว่าเนี่ย อะไรวะแวบๆโอ้ยแสบตาชะมัดย่านเลยอ่ะมูอะไรวะเอ้ยเอ้ยนั่นไอหัวล้อนี่วะมันคิดจะหนีแล้ว จับมันไว้
เฮ้ยจับมันอยู่ในรถ
อยู่ในรถหยุด
หน่อยนะที่จะว่ายน้ำหนีพวกเราหรือ ไม่มีทางหนีไปได้ดอก
ถึงไปก็มีทางรอดดอกตายแน่ๆนี่ก็แทบไม่มีแรงจะถือดาบอยู่แล้ว
อาตมาชราภาพขนาดนี้ จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมาว่ายน้ำหนี แค่คิดก็แทบจะมรณภาพเลยโยม
นั่นน่ะสิ แล้วคิดจะทำอะไรอะฮะ
อาตมานั่งมาครบ7 วันแล้ว ขอให้อาตมา เอาเท้าแช่น้ำทะเลหน่อย จะได้ซึมเข้าผิวหนัง เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะโยม
เฮ้ยหรือจะทำอะไรก็ทำไป แกจะหลงหรือเปล่าวะ เอาเท้าแช่น้ำทะเล เพื่อให้ผ่อนคลาย บ้าเปล่า
ช่วยจับอาตมาไว้ด้วยนะโยมเดี๋ยวอาตมาจะตกน้ำ
เรื่องมากซะจริงๆคนที่ไม่มีแรงอยู่ด้วย
ใช่อ๋อ เมาค้างอยู่
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา เอา เชิญพวกโยมดื่มน้ำทะเลจืดกันได้แล้ว
ตลกแล้วอ้วกเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดินทางอยู่ในมหาสมุทรจนอายุ60 กว่าแล้วน้ำทะเลที่ไหนจะจืดข้าไม่เชื่อเด็ดขาดทุย พวกมึงลองตักขึ้นมาชิมดูสิวะ ฮะถ้ามันเค็มแล้วก็ตัดหัวมันเลย
ได้เลยครับหัวหน้า เอ๊ะหรือถอยไปก่อน ถ้าน้ำเค็มแล้วก็หัวเองขาดแน่ๆ
ไป
ต้องลองพิสูจน์ เดี๋ยวรู้ว่าเค็ม น้ำทะเล
ก็เค็มปีสิวะ
จืด
ฮะ
จืดสนิทเลยเหมือนน้ำคลองเลยหัวหน้า
เจ้าก็เยือนมาถึง
นี่เรากำลังใกล้จะมรณภาพแล้วหรือด้วยบุญกุศลที่ข้าพุทธเจ้านั้นได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติสร้างสมมาแต่ครั้งในอดีตชาติจนกระทั่งในชาติปัจจุบัน ข้าพุทธเจ้าขอตั้งจิตระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อขอพรจากพระองค์ก่อนที่ข้าพุทธเจ้า จะสิ้นลมหมดอายุขัยลงแต่เพียงวัยอันน้อยนิดนี้ ขอให้ข้าพุทธเจ้า จงมีโอกาสได้พบพระพักตร์ของพระศรีอริยโพธิสัตว์ด้วยเถิด
นมัสการสามเณรน้อย ผู้มีบุญญาธิการสูงส่งยิ่งนัก
อาตมาเป็นแค่สามเณรอายุก็ยังน้อย คงไม่มีบุญญาธิการอย่างที่โยมกล่าวมาดอก พระเณรใกล้จะมรณภาพแล้ว
การมรณภาพของท่านสามเณรนั้นแม้แต่สวงสวรรค์ชั้นบนก็ยังเฝ้ารอคอยการมาของท่าน
แสดงว่าท่านลงมาจากสวงสวรรค์เพื่อมารับอาตมาหรือ
ไม่ใช่ตัวกับผมดอก จะมีผู้มีบุญบารมีพาท่านสามเณรขึ้นไปข้างบนนี่เป็นดอกไม้ทิพย์แห่งสวงสวรรค์ ที่ไม่รู้จักโรยรา จงรับไปสิท่านสามเณรน้อย ท่านสามเณรน้อย ท่านจงถือดอกไม้นี้ ออกตามหาพระศรีอริยโพธิสัตว์ให้พบถ้ามีภิกษุรูปใดเอ่ยปากถามว่าได้ดอกไม้ทิพย์แห่งสวงสวรรค์นี้มาจากที่ใด พระภิกษุรูปนั้นก็คือพระศรีอริยโพธิสัตว์
อาตมาจะทำตามที่ท่านสั่ง
มาแล้วหรือเจ้าสามเณรน้อย หลวงพ่อรอเณรอยู่นานแล้ว เข้ามาข้างในก่อนสิ
ขอรับพระคุณเจ้า นมัสการขอรับพระคุณเจ้าท่านสมเด็จพระโค
นี่คือดอกมณฑาทิพย์เป็นดอกไม้แห่งสวงสวรรค์
หมายความว่าพระคุณเจ้า คือพระศรีอริยโพธิสัตว์หรือขอรับ
ท่านองค์อิน มอบดอกไม้มณฑาทิพย์ให้กับสามเณรมา คงถึงเวลาแล้วสินะ
กระผมจะมรณภาพในค่ำคืนนี้ใช่ไหมขอรับพระคุณเจ้า
มันเป็นกฎของสวงสวรรค์ หลวงพ่อได้รับมอบหมาย ให้นำร่างพร้อมดวงวิญญาณ ที่ล่วงลับไปแล้วของสามเณร ขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งหลวงพ่อก็ต้องจากวัดนี้ไปด้วยเช่นกัน
ทำไมต้องจากวัดแห่งนี้ไปด้วยเล่าพระคุณเจ้า ท่านสมเด็จสามารถที่จะกลับเข้าสู่ร่างเดิม ได้ไม่ใช่หรือขอรับ
การจากไปในครั้งนี้ ร่างของหลวงพ่อ จะสูญหายไป พร้อมกับสามเณร เวลาที่หลวงพ่อกลับมา ร่างกายของหลวงพ่อ อาจปรากฏอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ไม่ใช่ที่แห่งนี้
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง จงปล่อยให้กระผม กลับไปสู่สวงสวรรค์ แต่เพียงผู้เดียวเถิดขอรับ
หลวงพ่อจะทำผิดกฎแห่งสวรรค์ไม่ได้ดอก อย่างดีชาวบ้านและพระเณร ก็คงนึกว่า หลวงพ่อปรินิพพานได้เวลาของเราทั้งสองแล้วสามเณรการจากไปของสมเด็จพระโค นับเป็นการนิพพานที่ผิดแปลกไปจากพระอริยสงฆ์รูปอื่นๆที่ไม่คงไว้ซึ่งสังขารให้พบเห็น นอกเหนือไปจากดวงแก้วแห่งธรรมที่ซึ่งสวรรค์ประทานให้แต่เพียงดวงเดียว โดยถือเสมือนหนึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนตัวพระคุณเจ้าเพื่อให้มหาชนได้กราบไหว้บูชาอยู่ณการปัจจุบัน ที่ข้าเรียกเหล่าทัพขุนนางมาในวันนี้ ข้ามีเรื่องบางประการ ที่จะปรึกษาหารือกับพวกท่าน
มีเรื่องอะไรหรือขอรับท่านเจ้าพระยา
เรื่องที่ข้าจะปรึกษากับพวกท่านก็คือ ข้าจะหาพื้นที่แห่งใหม่สร้างปราสาทให้แก่ท่านหญิงเจสตีน้องสาวของข้า
แต่พื้นที่ภายในเขตเมืองไซบุรีของเรานั้น ก็ดูกว้างขวางมากพอที่จะสร้างปราสาทหลังใหม่ได้ขอรับท่านเจ้าพระยา
แต่ข้าไม่อยากได้ปราสาท อยู่ภายในพื้นที่เมืองเดียวกับท่านพี่ของข้า
ท่านหญิงเจสตี ท่านเป็นหญิงนะ จะไปอยู่นอกประตูเมืองได้เช่นใด อันตรายนะ
กระหม่อมเห็นดีด้วยกับท่านหญิงเจสตี ปราสาทของท่านหญิง จะต้องอยู่ในชัยภูมิอันเหมาะสมขอรับกระหม่อม
ว่าแต่